สวัสดีคุณผู้ชมครับวันนี้อยู่เกมที่มีชื่อว่า Liar's Bar
ลาแบร์
เสียงเนี่ย
ไปเลยแล้วกันตาร์ทเลย เกมนี้ครับจะมาเกมที่เหมือนว่าเกมจับไอ้พวกโกหกนะนะนี่กูใส่ลูกปืนลูกหนึ่งแล้วก็หมุน
โอ้มุมกล้อง
<laughs> ฮือและเชลูเลตครับผม ดูไพ่ดูไพ่มีโอเคอันนี้เป็นหาเอทนะ คนต้องลงเอทเท่านั้นนะ อย่าโกหกนะเพื่อนอย่าโกหก เล่น
ไม่เคยโกหกอยู่แล้วเว้ย
เล่นกันแฟร์ๆเพื่อน ดูไพ่ในมือกดอะไรอะ
เป็นบาร์
A S D อ๋อกด E E O
One ace.
อ่าเป็น เฮ้ยใครเทน้ำอะไรวะ
โอเคแล้ว
ไปกินน้ำอะไรวะถึงดังเว้ย
รู้
ตอนไม่ลงอ่ะ
ตอนเหลี่ยมเหรอคิดนานเลยวะ
มันมันมันกดลงไงนะ
One ace.
E
เบ้
พี่ชาย
พี่ชายมีเปล่าการ์ดอ่ะ
พี่ชายพี่ชายมีเปล่าเฮ้ย
ไอสัตว์มาดิ
เอ้ยมึงมีจริงป่ะ
กูกูมีจริงกูจะโกหกทำไมล่ะ
One ace.
เอ้ยวันเอ็ดวะ มึงว่านี่ใช่วะตอนกูว่านี่อาจจะไม่ใช่ก็ได้นะเว้ยหอยเป็ดอ่ะ
Liar.
เอ้ยวัดแล้วเว้ยหาไม่เป็ดโกหกเว้ย ควีนในควายโดนดิ นิสัยโกหกนะเพื่อนหยิบปืนมาแล้วครับกูหันหน้าหนีกันนิดนึงเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนข้าวหารุนแรง
It's me or the bullet.
โดนหรือเปล่าโดนหรือเปล่า แปะแปะเอ้ยแปะแปะเฮียแปะ
เฮ้ยแหม ไอ้เหี้ยมันเนียนกูมันเนียนกู
แปะไอสัตว์แปะ
อ๋อคุยแล้วคุยแล้ว
ตาควีนะแข่งมา
เริ่มก่อน ไอ้เป็ดกูไอ้เป็ดเริ่มมา
ใครเริ่มใครเริ่ม
One queen. One queen.
เฮ้ย
อยากรู้เฉย
อืมอืม
ว่าตอนโกหกเว้ยเฮีย
นี่ไงต้องต้องเตือนมึง
มึงเชื่อกูโกหก
เอายิงเอง
เอ้าโอ้ยน้องพี่ไม่เคยโกหกใครอยู่แล้ว
แม่งเอ้ย
วันช็อตวันคิววะเนี่ย
อ่า
Can't cheat death, but I'll give it a shot.
เอ อกูตาย ก็ตายไอ้เหี้ยยิงอ้าวคือตายเลยไอ้สัตว์เอ้ย
โอ้โห หัวแตกเลยเป็ด
อ่ากูกูตายไวอย่างวะเหี้ย
ไม่มีดวงไม่มีดวง
กูสิ้นใจไปแล้วแล้ว
อืม
Liar.
นี่ท้าเลยโกหกเลยเหี้ย คุยจริงเหี้ย
เฮ้ย ยังมีจริงยังมีจริง
ไอ้หม
วันช็อตวันคิวเปล่า
ูไอ้หมู ไอ้หมู ง้างมาแล้ว
Just another scarf with a collection.
จะตายก็ตายสิวะไอ้หมูบอก ยิงอุ้ยแป๊ก
Plus one.
พวกมึงคนละแป๊กกันแล้วไอ้สัตว์มาดูตาต่อไปครับเป็นหาไพ่คิงครับ
คิงนะคิงนะ เฮ้ยน้องจ้องตาพี่ดิอย่าเลิกลากเลยมึงอ่ะไอ้สัส
เด็กลาเกียเมื่อกี้มึงพูดโกหกกู
เอาแล้วครับเอาแล้วตอนนี้ครับ อ่าแล้วตอน นี้
One king.
ตอนลงคิงมาแล้วครับคุณเป็ดว่าไงคุณเป็ดว่าไงครับ
ไม่โกหกมึงอยู่แล้ว
คุณเป็ด
One
คุณ
กูก็ต้อง
king.
เป็ดก็ลงคิงเหมือนกันครับ
คิงเลย
One king.
คุณตอนก็ใส่คิงเข้าไปเหมือนกันครับ
เฮ้ย จะมีคิงสองใบเลยเหรอวะ
เอาแล้ว ยังไงท้าทายหน่อยหรือเปล่าท้าทายฮะท้าทาย
ยังไงอะยังไงอะ เออท้าทายอ่ะน้องท้าทาย
ท้าทายหน่อยท้าทาย
เปิดเป็น
น้อง
หน่อย
คิงมาแล้วเรียบร้อยครับ
น้องท้าทายอ่ะน้องไปแล้วไม่คิงไงน้อง
อ่าหันหน้าหนีหันหน้าหนีไม่ได้ด้วยต้องเบอร์ เอาละกัน
No bull, just fate.
เออ เออแป๊กไอสัตว์แป๊ก
อุ้ย
ที่นี่คนมากระดวง
แม่งดวงดีเฮีย
มากระดวงนี่
เฮียสองแจ็คเลยสัตว์
หาคิงอีกครับหาคิงอีกครับ
King.
เจอกูเปล่า
ไอตอนยังไง ยังไง ลงคิงสู้ไป
One king.
ลงคิง
One
เชื่อมึง
สู้ไปเป็ดก็คิงเหมือนกันครับ
king. Liar.
ตอนหาเป็ดโกหกตอนหาเป็ดโกหกครับตอนหาเป็ดโกหกเปิดไพ่มาเป็นคิงจริงๆครับ
ไอ้สัตว์เอ้ยว่าแล้วแม่งลงใบแรกไอ้เหี้ยปลอมว่าแล้วแม่งถึงถามกูไอ้เหี้ย
อ่าครับวัดใจครับ คนละสองแป๊กหรือเปล่า
กูคิดมาอยู่แล้ว
This one's for you, darling.
คนละสองแป๊กหรือเปล่าอุ้ยเอาเข้าจมูกเลยรอบนี้แป๊กครับอุ้ยคนละสองแป๊ก
One.
ไอ้เหี้ย เรามีหาควีนครับอุ้ยตอนใส่หัวตอนใส่หัวตอนใส่หัว ไอ้ยี่จากหน้าจากหน้าไอ้สัตว์ใครมาเทน้ำอยู่นั่นวะ
Queen.
อุ้ยตอนเท้าโกหกครับไอ้เป็ด
Liar.
ตอน
เงียบเปิดมาเป็น
เพิ่งใบแรกเองตอน
ควีนจริงๆไอ้เหี้ย
คิดว่ากูจะหัววันเลยไอ้เหี้ย
ไอ้ สัตว์ วัดใจลูกที่สามครับ จะแป๊กหรือ จะโป้ง
Bring it on.
แป๊กหรือโป้งแป๊กหรือโป้งแป๊กครับไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไม่มาจากดวงไอ้สัส
แป๊กครับไอ้สัตว์แป๊กครับ
อืมแปลคำน้องแปลคำน้อง
ครึ่งทางตอนยังแป๊กอยู่ครับ ยังไงต่อครับตอนนี้
One queen.
อืมสบตาดิน้องสบตาพี่ ดิ
One queen. One queen.
อืมครับบาลงกันต่อครับตอนนี้
One queen.
เป็นลงควีนครับ ตอนว่าไงครับ ตอนว่ายังไง สถานการณ์ตึงเครียดตอนว่ายังไงครับ
Liar.
ตอนหาเป็ดโกหกครับไอเป็ดเงียบกิ๊บเปิดขึ้นมาเป็นเป็นคิงครับเรียบร้อยครับมา
เฮ้ย ทำเป็นเนียนเงียบกริบไอ้สัส
โอ้ถูกใจ ถูกอกถูกใจถูกถูกใจยังไง ดอกนี้ยัง ไงง้างขึ้นมาอุ้ย
Ain't the first time I've stared down death.
เสียงก็มีแก๊กๆนิดหน่อย
เออไปน้องเจอกันโลกหน้าเว้ย
เสียงแปลกๆกูว่าแล้วเสียง
โอ้โห
โอ้โห
แปลกๆไอ้เหี้ยต้องตัดคลิปตรงนี้ออกกูต้อง
ไม่มีดวงไอ้สัส
ดวงไม่มีนะเออ
เบลอร์ออก ไอ้สัตว์ไอ้หมูชนะไอ้เหี้ยแอ๊กเออ
ขออภัยด้วยน้องที่พี่ต้องออกก่อนกำหนดอะน้อง
เหี้ย ไพ่มาเอ็ดเอ็ดเอ็ดหมดเลยเหี้ย
มาอีกรอบต่อเลยแล้วกันเราเพิ่งกดก่อนมาครับผู้ชมเกมที่สองครับ รอบแล้วผมไปไวหน่อยรอบนี้ผมเอาจริงอะวันนี้ไม่ให้ลงเลยนะ
ลงคิง
มงคิง
Two kings.
แต่ไป
Two kings.
ขิงกันเยอะขนาดเลยเหรอวะไอ้เหี้ย
Liar.
อ้าวตอนท้าเป็ดโกหกครับ
เฮ้ยมึงเอาตัวหัววันเหรอเป็ด
เรียบร้อยถูกคิงของจริงไอ้สัตว์เอา หน่อยไอ้หมู
Bring it on.
หาหน้าหนีหมูนิดนึงเดี๋ยวหมูตาย หมูแป๊กอีกไอ้ตอมลงมากระดวง
Ha ha ha.
อ่าคนมากระโดดครับน้อง
ไอ้สัตว์ หาคิงอีกรอบครับ
คิงมาเดิมคิงเดิม
ตอนตอนก่อน
One king.
มัน
One king.
กูว่าวันคิงเหมือนกัน
King.
กูก็ต้องคิงดิมึงลงคิงกันมาขนาดเนี้ย
อืม
เฮ้ย
เป็ดไอ้ดิไม่มีแล้ว
One king.
เว้ยสัตว์
One king.
ไอตอนเป็นไปไม่ได้ถ้ามึงมึงจะมีคิงเอาคือคิงมีหกใบ
Liar.
โทษทีว่ากูคิง
ตอนวัดดวงอีกแล้วนะเพื่อน
เป็ดไปที่มันมีมึงไม่ไม่มีมึงไม่กดวะ
Bring it on.
ไม่เอากูไม่เสี่ยง
โป๊ดิเฮ้ยขนาดนี้ก่อนแต่เฮ้ยแม่งแป๊กอีกไอ้เหี้ย
อืม คนมากระโดดครับน้อง
ไปหาเอหาเอนะ
เหี้ย
เอสเอสมาแล้วเอส เอสเอส
เอสมาลาคีอะซาโบอยู่ไหน
เออไอ้เหี้ยเนี่ยแม่งไม่มีเป็ดมึงโยนให้ลงไปบอกมาดิ
กูเอง
เอ็ดไง
เป็ด ไม่ใช่จริงอ่ะไอ้เหี้ยขี้โกหกไอ้เหี้ย
เอ็ดจริง
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวหัววันเลยเอาเดี๋ยวหัววันเลยนะ
เอ้าไม่เชื่อมึงให้มึงมึงโยนแล้วให้ไอติมเลยเลย
เลยตอนวัดใจไงเป็ดเลยไหวเป็ดโกหกดิ
เออ
One ace.
เอา
อ่ะ
เอา เฮ้ยเอ็ดครบแล้วไอ้ติ๊น
โอ้โห
One ace.
จะครบยังไงมีที่กูไอ้เหี้ย
Liar.
ชื่อ
นี่ไงเป็ดคอเป็ดคอเป็ดคอ
ท้าตายท้าตาย กูเก็บไว้ลงตานี้ตาเดียวกูมีใบเดียวไอ้เหี้ย อ่าลูกปืนหันดีก่อนหันดีหันดี
เอ้ยหงายมาหงายมาน้องหงายป่ะเนี่ยเออ
Guess who wins?
อันนี้อันนี้อันนี้ยิง
หงายป่ะน้อง
แปะ แปะแปะไอ้
เอ้ย
Oh.
เหี้ยแปะไอ้สัตว์เอ้ยหายใจได้ไม่ทุกของหาคิงครับตอนนี้หาคิงหาคิง
เฮ้ย ชนะแน่ตานี้
Two kings.
นี่พูดอย่างนี้มีพิรุธเป็ดมึงนิ่งอ่ะเงียบจังครับเป็ด
เฮ้ย
จิตวิทยา
อืม
Liar.
ท้าก่อนเลยเปิดมาก่อนเลย
อืม
เปิดไป
โอ้โหมึงนี่มันตัวจังไรจริงเลยนะพวกมึงอะ
โอ้โห เนียนเลยนะไอ้อ้วนนั่น อันหน้าหนีก่อนไอ้ สัตว์จะโดน
It's me or the book.
ยิง
จิตวิทยาไอ้เป็ดไอ้พอ
แปะแปะ
พอไอ้เป็ดพูดจิตวิทยาพวกกูรู้เลยที่นี่มึงโกหกกูละ พี่ที่ยังไม่โดนเลยนี่หว่าไอ้สัส
เป็ดเริ่มเป็ดเริ่ม
นี่อะไรอะ คิงเดียวเหรอ
คิงวะ
ใช่คิงไหม
กูคิงคิงคิงลงดิคิดเยอะมันคิดเยอะมีพิรุธเป็ดเพื่อนเป็ดมันกำลังคิดอยู่
คิงคิง
Three kings.
ว่ามันจะโอ้โหวัดใจ
เอ้ยมึงมีคิงอยู่ที่มือมึงกี
又不
่
เฮ้ยอย่าถามกันอย่างนี้ดิ
行了。
มีคิงอยู่ใบเดียวใบเดียวเอง
กี่ใบอะ ฮะไอ้เป็ดมึงมีกี่ใบ
ใบเดียวเอง
มีสามไง
ตอนใจสั่นตอนใจสั่นตอนใจสั่นไอ้สัตว์
ก็ถ้ามึงมีมึงก็ลงแค่นั้นแหละเออ
One king.
King.
เพเซไปก่อน
Liar.
อืมท้าก่อนเลย
อย่ามาโกหกกันดิวะ อ้าวไอ้เหี้ย
ตาสามสามใบแรกอะมันโกหกไอ้สัตว์
ไอ้สัตว์เอ้ย
มึงไม่รู้ได้ไงวะ
กูมีคิงอยู่สามใบอะกูคิดว่ามันโกหกกูดิวะแม่งลงเขาสามใบ
This one's for you, darling.
โอ้ฐานะหนีฐานะหนีทันป่ะอุ้ยอุ้ยแปะไอ้
เฮ้ย
เหี้ย
Ha ha ha.
อ่า
เหี้ยแม่งรอดอีกแล้วอ่ะ
เหี้ยสี่นัดแล้วสี่นัดแล้วเหี้ยเฮ้ยกู
เออ
สามสามสาม
กลัวหมดแล้ว สามละ
ตอนนี้หาเอทหาเอท
เมื่อกี้กูน่าจะเล่นต่อไปอีกหน่อยวะเซ็งเลยเหี้ยเออ
One ace.
Two aces.
จริงเหรอวะ
เอาไปสัตว์วัดใจไป
มึงเชื่อป่ะ
เชื่อกูแล้วเชื่อใครเพื่อน
ไม่รู้ว่ะ เฮ้ยเป็ดเลยไม่พิรุธนะมึงลองเช็คก็ได้ แต่กูไม่
เออกูเช็คกู
Liar.
เอ้ย
กูไม่กูเสี่ยงได้
กูจะเสี่ยงทำไมแล้ว อืม
เฮ้ย
งา
ใบแรกกูลงควีนมันไม่ใช่เหรอวะ
งา
Guess who wins?
มันเป็นเอทไปได้วะมันจะรู้ผิดใบ
งา เป็นยา
หูสาม
Oh.
แปะไอสัตว์กูว่าลูกแรกกูโดนลูกกูว่ากูโดนลูกแรกกูตายแน่เลยเฮีย
นัดฮะ เหมือนรอบที่แล้วกันลูกแรกก็ตายซะแล้ว
ไอสัตว์กูมีโอกาสแล้วถ้าอย่างเงี้ยพวกมึงแม่งลูกลูกไหนกันเนี่ยไอ้เฮียกูว่าตอนลูกหน้าไม่รอดเชื่อกูดิหาอะไรในรอบเนี้ย
เวนเวน
Two queens.
ตอนมีคุยกี่ใบวะ
เฮ้ย มึงลงควีนไปสองใบเลยเหรอ
มีคุยกี่ใบตอนบอกมาดิ
มึงเชื่อกู
ตอนมีคุยกี่ใบ
มันถามเงี้ยมันไม่มีมึง
ฮะ
มีควีนกี่ใบ
เชื่อกู
มีแค่หนึ่งใบแล้วเอาไปเถอะ
เฮ้ยใช่เปล่าไอ้เหี้ย
Two queens.
เอาบอกมีหนึ่งใบถูกควีนได้ไง
One queen.
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เป็ดมึงกี่ใบอ่ะ เอ้ยมึงกี่ใบเป็ดมึงกี่ใบพูดมาดิ
อ่า อ่า
Queen.
เฮ้ย
ไปเดียวดิ
Liar.
นี่เหี้ยท้าก่อนเลยควายโง่โดยเป็ดแล้วไงเหี้ยควายเอ้ยตาที่สามเหี้ยเหี้ยเป็นเกมตานี้ โอ้ยตอนโดนแล้วมึงไอ้เหี้ยจะมุงหมูโดนแล้วเบ๊ะเข้าไป
Just another scarf with a
เบ๊ะ
ไอ้เหี้ยถ้ามันรอดอีกมันดวงดวง
calypso.
เบ๊ะ
ถึงนะเว้ย
ไอ้เหี้ยเบ๊ะเข้าแล้วเลือดสาดเข้ามาเลยสัตว์
เหี้ย
เลือดสาดเลย
เอ้ย ตายมาแล้วเหี้ย
เหี้ยหกหกต่อสามทำไงวะเนี่ย
นี่รอบนี้หาอะไร
One queen.
ลง
One queen.
นี่
Liar.
ไม่เชื่อ
เอ้าท้าทำไมเราเพื่อน อ่า
จะเปลี่ยนเป็นรอดนั้นเลยนะเฮียไอ้ตีตายนั้นเดียวนะโหสุดจริงเหรอไอ้เฮีย
แปะไอ สัตว์เอ้ย แม่งแม่งมึงอย่าอย่ามาแปะแปะแปะไอ้
It's me or the bullet.
แปะด้วยเฮีย
เหี้ยเอ้ยคุยเอ้ยสัตว์
ดวงคนเรา
อะเดเป็ดไม้
Three aces.
มึงจะถี่ได้ยังไงไอ้เหี้ยทีอยู่
โอ้โห
Liar, liar.
ที่กูไอ้สัตว์
โอ้โหแกอัดไว้
โอ้ยเหี้ย อยู่ที่มือกู อยู่ที่มือกูสามใบมึงจะได้ยังไงล่ะไอ้เหี้ยอ้วนไอ้สัตว์
แก แกอัดคิงไว้ สี่สามใบเลย
No bull, just fate.
เล่นเอาง่ายเลยไอ้เหี้ย
เมะ โอ้ยแปะไอ้เหี้ยแปะไอ้สัตว์
โอ้โห
ไอ้เหี้ยเอ้ยกู
มึงเชื่อกู
ไอ้เป็ด
อยู่ที่ติ้น
ไอ้เหี้ย
ที่ติ้นนั่น
ห่วยเอ้ย
อะไรอะ
ไม่รู้ดีอย่างวะ
เต็มมันมีกี่ใบ
เฮ้ยพวกมึงไงเฮียระวังระวังนะ
ระวัง ปากดูปากเราพูดด้วยว่า
มีกี่ใบวะดิ
กูมีสองใบบูบอกตรงๆเลย
เป็นไปไม่ได้ ก็กูเชื่อมึง
เอ้ยเอ้ยโกหกเลยน้องโกหกเลย
Two queens.
One.
เป็นเป็นกู
Two queens.
โอ้โห
โอ้โหว่าเราจะถูกควีนจริงของมันไอ้เหี้ย
One queen.
ไปก่อนแล้วกันนี่อะไรไอ้สัตว์
Liar.
โกกู
มันยังไม่โกหกหรอกมันลงมันเพิ่งลงเลยแหละเอ้าไอ้เหี้ยเอ้ยเป็ดไอ้เหี้ย
นี่อะไรไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ไอ้ทูควีน
เอาเป็นเนียน
กูลง
ของไอ้ทูควีนของจริงไอ้เหี้ย
กูกูลงผิด
หรือว่าไม่เงียบ ไว้เหี้ย
No bull, just fate.
โดนซะแล้วสินะเพื่อนเมย์เข้าไปลูกท้ายยังไงก็โดนไอ้เหี้ย
โอ้โห หัวแตก
ไอ้เฮียรอดมาพลาดไอ้
เออเหี้ยมึงสารอดมันดึงห้าเม็ด
อืมจิ๊บจิ๊บน้อง
ไอ้ไอ้ไอ้ตาที่กูลงคิงสามใบอะแม่งเฮีย
เสีย ไอ้เหี้ยไม่ไม่แรดกูเหมือนฮิปโปเลยวะไอ้สัตว์
เออหมูเด้งวะ
หมูเด้ง
ไม่เหมือนหมูเด้งเลยวะไอ้เหี้ยมาตาท้ายคุณผู้ชมครับตาท้ายครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์ให้ให้พวกเราหน่อยนะครับ อืม ไอ้เป็ด
อืม
อืม
อืมแล้วไอ้โจ๊กไอ้โจ๊กนี่มันเอาไว้ลงตอนไหนวะ
ยกไว้ลงตอนเล่นสองสอง
Two queens.
อื มถูกคนนะครับ
One queen.
ดีๆตอนดีๆ
One queen.
เฮ้ยจริงเหรอ
Two queens.
ดีๆตอนดี
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไอสัตว์ไม่ใช่แล้ว
Liar.
ๆดีๆตอนดีๆ
โอ้โหแม่งกลับมาได้ตอนนี้เลยเป็ดแม่งกลับมาได้ตอนนี้เลย
เฮีย
เฮ้ยนี่มึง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 เนียนเหรอ
เฮ้ย มึงเนียนเหรอ อืออือเหี้ยเป็ด
ไอ้เหี้ยตาไม่ไม่มีไพ่จริงเลย
มึงเปิดไมค์พูด มึงเปิดไมค์พูดทำไมวะตอนนั้น
ไอ้เป็ดไหนมึงลองเปิดเปิดไมค์พูดดิปากขยับปะ
เหรอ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 
เฮ้ยปากขยับวะเฮีย
ไอสัตว์
อะไรอะลืมดูเลย
Two aces. Two aces.
โอ้ยเอ้ย
เฮ้ย โอ้โ
ไอ้ควาย
Liar.
ห
เอ้ยเหี้ยมึงจะเอกกันได้เยอะขนาดได้ยังไงวะเหี้ย ไอสัตว์มึงนี่
แปลว่าไอ้เหี้ยนี่ไม่มีไพ่
กูดิเอเต็ม
โยนไพ่ทิ้ง
This one's for you,
กูดิเอเต็มมือเลยสองใบแต่
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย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 เหี้ยแม่งแปะ
อะไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ไอสัตว์พวกนี้แม่งแปะกูคุยกันไว้หาคุยกันไว้
Two queens.
ตา
Two queens.
เหี้ยจริงๆนะ
ไม่กูไอ้ตอนนะตะโกนโอ้ยไอ้เหี้ยไอ้สัตว์เอ้ยใช่ปะวะไอ้เหี้ย
Three queens. Three cards. Someone's got a death wish.
อุ้ยมันเล่นกับใจคนเล่นกับใจคน
ใช่ ใช่ปะวะไอ้สัตว์
ตอนตอนมึงลง
มันเล่นกับใจคนไอ้นี่มันเล่นกับใจคนเฮ้ยเฮียแต่กูมีอยู่หนึ่งใบ
Liar.
ตาโกหกไอ้เหี้ยเรียบร้อยตอนโดนไอ้สัตว์
โอ้โหว่าแล้วไอ้เฮียว่าแล้วเล่นกับใจคนนี่เห็นมันเล่นกับใจคน
เหี้ย ไอ้หมูสวัสดีครับนกพิราบฝั่งนู้นโอ้ยตอนรอดอีกเลยไอ้สัตว์เออ
อุ้ย อืมนี่สองกูยังรอดอยู่นี่สองกูยังรอดอยู่
หาเอหาเอ
เฮียแม่งเล่นเล่นกับใจคนนี่ทั
หาเอหาเอ
ขออภัยด้วยน้อง
รอบนี้รอบนี้ใครลงสามใบ
Three aces.
เฮ้ย
รอบนี้ใครลงสามใบมา
ขออภัยด้วยน้อง ขออภัยด้วย
You play cards, huh?
กูยิงอะ
น้อง
You got guts.
เช็คครับเช็คได้เลยครับผมอยากเช็คเช็คเลยครับ
เฮีย ไอ้สัตว์
Liar.
ไอ้กดผิดไอ้เหี้ย กดผิดโอ้
โอ้ โห
กดผิดกลายเป็นดี เหี้ย
เฮ้ยมึง จงใจดี ว่ะไอ้สัตว์
This one's for you, darling.
เออแปะไอ้สัตว์
โอ้โหสามลูกแล้วนะ
Plus one.
เฮ้ย
ตัวแหม่มึงห้าลูกไอ้สัตว์ทำไมแหม่ กูเอาจริงแล้ววะ
ควีนว่ะ
One queen.
เพย์เซฟเพย์เซฟ
เซฟว่ะ
One.
ไหนง่าย กัน
One queen. Liar.
ท้าด้วยท้าด้วยสนใจตัวเองเปิดมาคุยคิงเฮียโดนไอ้สัส
ลงเร็วอย่างเงี้ยไม่น่าใช่เคเป็นหรอกว่า ไอ้น้อง
อันนั้นหนีก่อน
มันคิดเร็วเกิน ไป
Ain't the first time I've stared down death.
อันนั้นหนีก่อนอันนั้น หนีก่อน โป๊ปะเนี่ยแปะไอ้เหี้ยเอ้ยพวกมึงแย่งแปะกันเยอะจังวะ
Oh!
ไอ้สัตว์
คุยอีกได้อีกเหี้ย
ยืนอีกแล้วสินะลิงร้องเพลงอะไรของลิงอยู่ข้างหลัง
Three queens.
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
That's brave. Or foolish.
เฮ้ย เฮ้ยเป็ดยังไงเป็ดยังไงเพื่อน
Liar.
โอ้โหเฮ้ยอ๋อมีโจ๊กเกอร์เฮีย
เรื่องมีโจ๊ก เฮ้ย
Guess who wins?
มันแปะแน่รอบนี้มีเสียงแก๊กมีเสียงแก๊ก แปะไอสัตว์เอ้ย
อุ้ย
Oh!
แม่งแปะไอ้เหี้ย
เฮีย คนมากระโดงไว้พวกกูไอ้น้องไอ้เฮียที่แม่งสูตรนะไอ้เป็ดมึงมึงต้องเอาหน่อยโอ้โหแต่ไอ้เฮียนี่แม่งเนียนที่หลังๆมาเริ่มเนียนแล้วหลังมาเริ่มเนียนแล้วไอ้เฮีย
เดียดิ
ตอนเป็นโคตร
เราแค่พูด
One king.
โคตรน่าเล่นกับไอ้ตอนเลยสัตว์
เราแค่พูดตามความจริงไป
เออเราก็แค่ตรงทับ
Two kings.
กว่าไม่ใช่หรอกคนไม่ได้
Two kings.
ไอ้เหี้ยใครสักคนนี่แหละไอ้สัตว์
Two kings.
อันนี้ต้องมีสักคน
Liar.
สา
โอ้โหแม่งเนียนไอ้เป็ดมันโจ๊กเกอร์อีกแล้ว มันโจ๊กเกอร์อีกแล้วไอ้เหี้ยนี่ ไม่วางแผนไอ้เหี้ย
อันหน้านี้ก่อน
เหี้ยมันไม่มีทางเลือกจริง ไอ้สัส
Ain't the first time I've stared down death.
ไอ้สัตว์เอ้ยโดน แน่ไอ้ โป๊ะโป๊ะแปะไอ้สัตว์
Oh!
คนมากระดวงเหี้ย
กู เฮ้ยเอ็ดหานี่ตอนนี้หาเอ็ด
Ace.
One ace.
กูไอ้เหี้ยตอนนั้นมึงไม่เนียนดิ <laughs> ตอนอย่างเงียบเด้
เอาเลยเพื่อนเอาเลยทำมาทำป่ะ
ยังไง
เออ
ยังไงตอน
เออ
มึงไม่มีอะไรจะเสียมึงมีตั้งศูนย์ลูก
Liar.
เออ
ไอ้เหี้ย
เอาไปตอน มึงโกหกกูกูรู้ กูว่าแล้วไอ้
โอ้โห
เหี้ยมึงลงแล้วมึงเงียบไอ้สัส โชคดีหมูโชคดี
เออ
หมู
This one's for you.
โชคดีหมูแพ้ไอ้เหี้ย
Ha ha ha.
เรียกแม่งมากับดวงจริงว่ะ
อืม ผมกระโดดกันดิพวกกูอะ พี่แต่แม่งสูตรลูกแย่เป็ดพี่แต่มันสูตรลูกแย่
เฮ้ยสัตว์
อีนี่มันพัฒนาฝีมือขึ้นทุกวันจริง เอาเขาไม่ลงอยู่
ตาใครอะ
Two queens.
Two queens.
One queen.
แม้ที่ลงไปไม่ใช่โคอิสินะ
One queen.
เออ เออ
เออเออ
เออ
Two queens.
ไอเป็ดกูว่าเฮ้ยเฮียมันเสี่ยงไว้เป็ดเลิกแค่สี่แล้วกูว่ามันไม่มีเป็ดมึงเชื่อกูดิ
Liar.
มันมันเล่นกับใจเราเป็ดมันเล่นกับใจเราโอ้โห
เออ
ไอ้นี่กูยุ้ยเป็ดกูยุ้ยเป็ดไอ้เหี้ย
เออ เออ
คือคือในมือกูอะมีควีนสองใบเว้ย
Ain't the first time I've stared down death.
อ๋อเออก็ก็ น่าเสี่ยงอยู่ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเพื่อนเอ้ย
อุ้ยไปแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย
เหี้ยคนเรามากระดวงจริงกว่าดิกูว่าตินัดเดียวจอดไอ้เป็ดมึงหาทางเล่นสักนัดดีกว่ากูว่า
มันไม่มีอะเทิร์นกูหลังมันไงขึ้นอยู่กับมึงไงอะไรอะ
Three aces.
เกิดอะไรขึ้น
เอาเลยเพื่อนเอาเลยจับโกหกกันอะไรก็ตามสบายว่ะ
ตอนตอน ตอนมึงเอาถามจริงมึงมึงอยากตายวะตอน
เอาแล้วแต่มึงอ่ะอ่ะลองลองดูลองเช็คดูเหี้ยไม่เสีย หายแล้วอ้าว
Three aces.
Three cards? That's gutsy.
เป็ด กูว่ามันมีว่ะเออลงเถอะ
One ace. One.
กูหมดแล้วกูโน้นกูหมดแล้วอะทำเฮียทำเลยเอาไปกู หมดแล้วเป็ดมึงตรวจมันเป็ดมึงตรวจมันมึงตรวจมันมึงตรวจมัน
Two aces.
เฮ้ยใช่
One ace.
ไอ้เหี้ยเอ้ย
Liar.
ตอนโดนเลย
ไอ้เหี้ย
โชคดีตอนไอ้หมู ไอ้หมูสิ้นไปแล้วเออไอ้หมูโบ๊ะไปแล้ว
ประเด็นคือกูไม่ได้กดด้วยนะเว้ยไอ้ไอ้ที่เช็คการ์ดเนี่ยมึงรู้ป่ะพอการ์ดได้เป็นหมดอ่ะ
ใบสุดท้ายอะ
เออถ้ากูเป็นคนสุดท้ายอ่ะกูต้องเช็คเลย
หาอะไร
Two aces.
ไม่เนียนหรอกไอ้เหี้ยอ้วนเชื่อกู
Liar.
อุ้ยอะไรวะเสียเสียเสียยังไงเสียเสียยังไงนัดเดียวนัดเดียวจอด
ไอตอนรอดูเนี่ย แล้วเขาบอก
ตอนเดียวจอดหรือเปล่าเสียหมู
เสีย
กู
This is not the worst mistake I've made.
เสีย
ไอ้พวกนั้นจะจอดว่าเสีย
เสียเขาดูปวดดูเฮ้ยเสียแป๊ะเสียแป๊ะไอ้เหี้ย
โอ้อยู่อยู่ กูว่าตีแม่งหยุดวันนัดนัดที่สองนัดที่สามเลยเป็ดอืมโอกาสสักทีวะ
อ่า
น่าจะมีจริงว่ะเป็ดเราต้องเล่นใจเย็นว่ะ
เจอวิเคราะห์ไอ้สัตว์วิเคราะห์วิเคราะห์ไอ้
Liar.
อ่าวิเคราะห์วิเคราะห์ไอ้สัตว์เต็มหน้าเลยวิเคราะห์วิเคราะห์
เหี้ย กูบอกแล้วน่าจะมีจริงไอ้เป็ดไม่ฟังกูเลยเหี้ย
บายบายน้องบายบาย
ไม่มีอะไรจะเสียไอ้เหี้ย
เมะ
ยี่นี่มันห้าสามตาติดแล้วไอ้สัส
เอออ่า
เหี้ยมันโหดจังวะเหี้ยเนี่ย
อ่า อ่าเออโจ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 น้องโจโจอ่า
เอาไว้เมื่อกี้กูกูไม่มีไพ่เลยเว้ยเหี้ยกูสู้ไม่ได้
เออเหี้ย
ขอบคุณคุณผู้ชมครับที่ติดตามนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับถ้าชอบพวกเราเล่นนะครับงั้นเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคุณผู้ชมครับสวัสดีคร
ไอ้เต้น
ับ